สวัสดีนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัวไฟLED นะครับ Headlight นะครับของโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นตัวของรุ่นไคเซนนะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนนะเคยซื้อมาใช้นะครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วแล้วก็ไฟมัน เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับเพราะว่าใช้งานมา 2 ปี ตอนนั้นซื้อเป็นรุ่น F2 ตัวนี้เป็น F3 นะครับตัวใหม่ล่าสุดซึ่งยังไม่เปิดตัวที่ไหนนะครับเป็นของรุ่นปี 2021 นะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้ราคาโปรโมชั่นมานะครับจาก 3,700 ลดเหลือ 2,700 นะครับเดี๋ยวจะลองมา ดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับด้านในกล่องนะครับ ที่ได้มานะครับ ตัวนี้นะครับคุณสมบัติของเขานะครับก็คือไฟจะสว่าง 8 เท่านะครับจากของเดิมนะครับซึ่งเป็น 6,000 LM นะครับตัวรุ่นนี้นะครับจะเป็นที่ 10,000 LM นะครับ นี่คือหน้าตาของไฟนะครับมีพัดลมระบายความร้อนอยู่ด้านหลังนะ มีพัดลมนะครับ ตัวนี้ก็มีการทดลองใช้งานแล้วนะครับก็เปิดตอนฝนตกนะครับหรือว่าขังไว้กล่องเปิดตลอด ทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ผู้ผลิตเขา รีวิวให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมอยากจะดูว่าแสงมันสว่างแค่ไหนแล้วก็ปัญหาคือถ้าใครที่ใช้ไฟพวกโปรเจคเตอร์พวกนี้ครับเวลาใส่แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือจะมีปัญหาคือไฟแยงตาเพื่อนร่วมทางนะก็จะโดนตบไฟสูงใส่นะครับหรือโดนด่า <laughs> นะครับด่าในใจนะครับ <laughs> อาจจะ บอกว่ารวยบ้างอะไรบ้างก็จะมีการได้ให้พรกันมานะครับก็รุ่นนี้เขาบอกว่าไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับไม่แน่ใจครับก็ มีไฟ2ดวงนะครับซ้ายขวาใส่ข้างไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีของแถมมาอันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับที่เขาให้มาหรือไฟเก่งไม่แน่ใจ
อันนี้นะครับ สภาพ
ไม่สว่างแล้วมันดับไปข้างนึงครับ
ไฟปัจจุบันนะครับ
ดับไปข้างนึงนะไม่สว่างตอนนี้เราไม่เห็นแสง แสงก็ไม่ค่อยมีนะครับ อันดับแรกก็จะตัดของเดิมออกก่อนนะครับเอา เคเบิลไทที่ล็อกเอาไว้นะครับแข็งมากครับ ตัดออกมาก่อนนะครับ ไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ ก็จะหมุนขั้วออกครับ ตรงนี้แหละคือตอนถอดถอดง่ายแต่ตอนใส่จะหาขั้วออกนี่ยากอ๋อโอเคกดนิดเดียวเอง
ไหน
ถอดออกมาได้แล้วนี่คือของเก่า นะนี่คือเทียบให้เห็นครับมีขนาดที่ F2 นะครับจะสว่างแค่ 6,000 LM ส่วน F3 นะครับ จะสว่างถึง 10,000 LM นะครับต่างกัน8เท่าดูขนาดไฟขั้วข้างในสีเหลืองๆเห็นนะ
อ่า
ตัวนี้ไอ้นี่จะใหญ่กว่านะ
อ่าฮะ
ไฟข้างในใหญ่กว่าเยอะเลย จะสว่างใหญ่กว่าแต่ว่าดูตัวพัดลมเนี่ยมีขนาดเล็กกว่า ไม่แน่ใจจะทนร้อนได้ดีกว่าหรือเปล่านะครับแต่เขาบอกว่าเขาทดลองมาแล้วตัวนี้ดีกว่านะเป็นรุ่นใหม่ ยังไม่เปิดตัวด้วยเดี๋ยวต้องลองดู หันฝั่งไหนวะทีนี้ สายมันจะสั้นกว่าด้วย
มันน่าจะเป็นไอ้โปกายโยเกะอยู่แล้ว
ได้แล้วนะ ทีนี้ตรงนี้แหละที่จะหา
เสียบเอาง่ายกับบิดเข้าเฉย
ต้องหารูก่อน ชึบ ตรงนี้
อ๋อมันต้องแหย่หารูตรงรูไฟเนี่ยนะ
ใช่ให้มันโผล่ตรงรูโปรเจคเตอร์ ขอลองเปิดดูก่อน ว่าติดไหม
มันน่าจะติดตั้งแต่เสียบปลั๊กเลยนะ
ติดไหม
ไม่ติด
เอา <laughs> เดี๋ยวนะ
ติดข้างเดียว เสียบผิดด้านหรือเปล่า
ถ้าหมุนอีกด้านหนึ่ง
ลองหันอีกด้าน ลองเสียบอีกด้าน
ไม่ได้มันเป็นโปกาโยเกะมัน
อ้าว
เฮ้ยใส่ได้ใส่ได้ แสดงว่ามันใส่ได้สองด้าน
ใส่ลองด้าน
มันไม่ทำคีบมา สองอันนะครับไม่เข้าใจ
จริงๆมันต้องทำคลิปเป็น
มันใส่ด้านไหนก็ได้ถ้าเสียบผิดก็มีโอกาสเสียบผิดได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มาพบกับปัญหาของเราเหมือนเดิมคือหารูไม่เจอ ต้องใช้เซนส์อย่างเดียวนะครับเพราะว่า ปกติเป็นคนที่เสียบเก่งอยู่แล้วนะ
คำแล้วก็เสียบ
ปิดไฟแล้วก็เสียบได้เหมือนกันนะครับเราก็จะใช้เซนส์ของเรา
ตอนนี้ก็จะมืดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราทำตอนเย็นเพิ่งเลิกงานมากันนะครับ
มันจะยากตรงไหนรูเล็กกว่านี้ยังใส่มาแล้วนะครับ โอเค ลองอีกที
เดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้คือสลับปลั๊กนะครับ ติดแล้วครับผม
ติดนะลองถอยไปดูดิเทียบ
เดี๋ยวเราดูเปรียบเทียบกันนะครับ
before กับ after ข้างซ้ายคือเปลี่ยนแล้วข้างขวา
ก็จะเห็นได้อยู่นะครับ
ซ้ายจะเปลี่ยน
ข้างที่เปลี่ยนคือข้างนี้นะครับ
ใช่
อันนี้คือสว่างกว่าด้านนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นของเดิม
ซึ่ง
ตัว F2
เราจะเปลี่ยนข้าง อันแรกเราเปลี่ยน แล้วอันที่สองน่าจะเร็วครับ
ต้องดูก่อนว่าเสียบผิดถูกด้านอีกหรือเปล่า
เห็นไหมฮะเร็วขึ้นนะครับตอนนี้
นี่นะครับปลั๊กในการเสียบคือมันสามารถหันเสียบได้ทั้งสองด้าน
เราจะโปรขึ้น และเราก็มีโอกาสที่เราจะเสียบผิดในรูนี้เหมือนกัน
เอาแต่จริงๆมันมีกิฟอยู่เนี่ย
เหรอ
ไม่ใช่เหรอมันมีกิฟอยู่เนี่ย
ทำไมเมื่อกี้มันใส่ได้อะทางนั้น
กิฟตรงนี้
หรือว่าเนี่ยพี่ว่าพี่เสียบผิดแล้วน่ะ
ต้องลองดู
ต้องเข้าอันนี้ไง ดังแก๊กเนี่ยดังแก๊กน่าจะได้ หาดูตรงนี้ละ มาดู
เดี๋ยวมาดูกันนะครับอีกข้าง ไม่ติด แสดงว่าผิดด้าน เสียบปลั๊กผิดด้านอีกแล้วนะครับ
ทำไมมันโชคดีขนาดนี้
จริงๆมันน่าจะทำแบบให้เสียบได้แค่ด้านเดียวนะด้านที่ถูก
เมื่อกี้ก็ว่ามันเสียบถูกแล้วนะ ที่เราใส่อันนี้ไปแล้ว ลองใหม่
มาดูอีกรอบนะครับผม โอเคติดแล้ว สว่างเลย ก็เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดู
มันจะมีรูป ตอนนี้ before ที่ถ่ายตรงนี้ before อันนี้ไม่ค่อยสว่างกับ after ภาพ
แสงกระจายเลย
จะเห็นว่าแตกต่างกันเยอะอยู่ เดี๋ยวเอารูปลงเข้าไปในคลิปให้ด้วยแล้วกัน
ก็เดี๋ยวเอาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง before after นะครับ
รัดสายครับ
นี่เราก็เก็บงาน เดี๋ยวเราพามาดูข้างในรถนะครับมืดหน่อยนะครับ แต่ว่าแสงไฟรถก็สวยงามเลย
อันนี้จะเป็นตัวที่เป็น
อันนี้มีอะไรบ้างนะ
ตัวติดตั้ง เวลาให้รถดับแบบอัตโนมัติ ตอนนี้จะเซตได้ว่าเป็นกี่นาที นี่คือตั้ง1นาที คือเราดับรถแล้วอ่ะ1นาทีมันก็จะ ล็อกรถปิดรถเลย แล้วก็ มันก็จะช่วย อันนี้ข้อดีของมันคือที่ชอบคือรถเวลารถกระบะเวลาขับไกลๆมันจะมีปัญหาคือสมมุติเราปวดท้องจะเข้าห้องน้ำเนี่ยครับ แล้วเราเข้าไม่ได้ทันทีเราต้องรอวิ่งมาไกลๆเป็น200-300โลเนี่ยเราจะดับเครื่องเลยไม่ได้เครื่องมันต้องระบายความร้อนก่อน ต้องมีการจอดทิ้งไว้ให้คูลิ่งมันระบายความร้อนก่อนจะดับเลยไม่ได้ครับ เครื่องมันจะเสื่อมสภาพเร็วแล้วก็จะมีปัญหา เราจะต้องจอดแต่ว่าเราปวดท้องแล้วอะอยากเข้าห้องน้ำทำไง ก็จะต้องนั่งแช่อยู่งั้นนะครับ แต่ว่า <laughs> ถ้ามีตัวนี้คือเราจะ ตั้งว่ากี่นาทีแล้วก็ สมมุตินะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะอันนี้ปิดก่อน อันนี้เราสตาร์ทนะ เราสตาร์ทไปพูดอันนี้คือศูนย์ก็คือไม่ตั้งแต่เงี้ยถ้าเกิดเรากดครั้งหนึ่ง เรากดค้างไว้ เป็นศูนย์เนี้ยอันนี้จะถ้าเป็นอย่างนี้คือจะเป็น auto คือวิ่งไปมันจะคำนวณให้เองว่าควรจะหยุดที่กี่นาที
อ่า
ถ้าวิ่งไกลมันก็จะอยู่ที่2นาที3นาทีหรือ5นาทีแล้วค่อยดับ อันนี้จะอัตโนมัติ
อ่า
แต่เกิดเราจะเซตเองก็ได้ว่า1นาทีค่อยดับ2นาทีค่อยดับ3นาทีค่อยดับ4นาทีค่อยดับยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเราเอาที่ อันนี้ที่เป็นศูนย์ก็คือดับเลย แต่ทีนี้ดูใหม่ ถ้าเกิดว่า
อ่าฮะ
เราตั้ง เป็นแบบ auto แล้วดับมันจะอยู่ประมาณสัก20หรือ30วินี่แหละเราดูนะครับ นี่คือปิดแล้วดึงกุญแจออกแล้วนะครับกุญแจอยู่นี่นะครับ
อือฮึ
แต่รถยังไม่ดับนะครับรถยังไม่ดับ รอดูแล้วมันจะดับเอง อันนี้คือเราสามารถปิดแล้วก็ล็อกรถไปเลยก็ได้นะ ปิด ล็อกรถเลยเดินไปเข้าห้องน้ำเลย
อ่า
ล็อกไปเข้าห้องน้ำเลย แล้วก็ มันก็จะไอ้นี่ดับของมันเอง
เดี๋ยวรอดูมันจะดับ
มันจะอยู่ประมาณสัก20วิ30วิ จะไม่ถึง1นาทีถ้าเป็นแบบตัวนี้ นะดับแล้ว
อ่าดับแล้ว
นี่คือ ล็อกไปแล้วเรียบร้อย
ล็อกด้วย
อีกวิธีหนึ่งที่ใช้ ประโยชน์ของมันก็คือ อันนี้ไปเข้าห้องน้ำเนาะแต่เกิดว่า1นาทีหรือ2นาทีมันก็จะนานกว่านั้นตามเวลาของมัน แต่ว่า ผมจะใช้บ่อยๆคือไปกับลูกนะครับ ลูกหลับแล้วอยู่ในรถ ไม่อยากปลุก แล้วเราต้องลงไปซื้อของที่เซเว่นนะ
อืม
ผมก็จะใช้ ติดเครื่องไปปุ๊บแล้วไม่เปิดแล้วกันเนาะติดเครื่องไปปุ๊บแล้วผมก็จะตั้งไปเลย9นาทีมันจะ max ได้9นาทีนะครับ9นาทีนี่คือเหลือเฟือผมก็ดูนาฬิกาเลยจับเวลานาฬิกาปั๊บ
อืม
แล้วก็ เปิดแอร์ในรถนะครับ เปิดแอร์ปุ๊บดึงกุญแจออก
อ่าล็อกรถไว้
ล็อกรถเลยแต่เครื่องยนต์ยังทำงานแอร์ยังทำงานแต่ล็อกรถได้ลูกนอนหลับอยู่ในรถไม่ต้องกลัวลูกหายละทีนี้
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อ่า
ลูกก็นอนหลับอยู่ในรถผมก็จับเวลาผมต้องวิ่งไปซื้อของแล้วกลับมาก่อน9นาทีซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะวิ่งไปแค่ประมาณ5นาที
อืม อืม
ก็จะกลับมาแล้วกลับมาผมก็เอากุญแจเสียบเข้าไปสมมุตินะครับอย่างเช่นนะครับทำให้ดู โทษทีครับ ทีนี้ผมก็ตั้งตัวนี้แล้วเนาะ ผมก็เปิดแอร์ในรถเอาไว้เลย เปิดแอร์ในรถผมก็ ปิดนะครับแอร์ก็ทำงานอยู่นะครับถ่ายดูแอร์แอร์ทำงานอยู่นะ กุญแจอยู่นี่นะครับแอร์ทำงานอยู่ เครื่องยนต์ทำงานนะครับ
อ่า
แอร์ทำงานเครื่องยนต์ทำงานนะครับ9นาทีผมก็ปิดรถ ล็อกแล้วก็วิ่งไปซื้อของ วิ่งไปซื้อของเสร็จก็ จับเวลาดูแล้วลูกก็นอนอยู่ในรถอย่างเงี้ยครับกลับมานะครับ
อืม
เรากลับมาถึงรถเวลายังไม่หมดเครื่องมันยังติดอยู่แล้วก็เปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดล็อกรถนะครับ เอากุญแจเสียบ แล้วก็ขับรถไปต่อเลยครับ
อ่า
เวลาตอนนี้มันก็จะวิ่งจับมาจนมันหมดแต่ถึงแม้เราเสียบกุญแจเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าอันนี้หมดเวลาไปเนี่ย ถ้าเมื่อหมดเวลาไป ก็ไม่ดับอยู่ดี
อืม
แล้วก็เซตเป็น auto ใหม่แล้วก็วิ่งขับไปเลยอย่างเงี้ยครับนี่คือแอร์ก็ยังทำงานนะครับแอร์ก็ยังทำงานอยู่
อ่า อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนฮะ
ตัวนี้ นะผมจำไม่ได้ผมซื้อในเน็ตนานแล้วเมื่อ8ปีที่แล้วแหละผมติดตั้งแต่8ปีแล้ว
<laughs>
ผมจำไม่ได้ร้านไหนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ราคามันน่าจะถูกลงเมื่อก่อนผมซื้อมัน 3,500 เดี๋ยวนี้น่าจะลงมา น่าจะประมาณหลักพันกว่าบาทน่าจะได้นะครับไม่แน่ใจต้องลอง search ดูเป็นตัว timer นะครับที่ติดรถยนต์
อืม
นั่นก็มีข้อดีของมันคืออันนี้ก็คือมันเท่ครับเวลาที่เรา ดับรถแล้วเราก็เดินไปทุกคนก็จะบอกว่าพี่ครับพี่ลืมดับรถลืมดับรถ <laughs> บอกไม่เป็นไรครับน้ำมันเยอะ <laughs> แล้วก็ขับไปเลย
แต่เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆน่าจะมีหรือเปล่า
แล้วมันก็ดับเอง ใช่บางคนก็จะแปลกใจว่าเอ้ยเราขับไปแล้วเอ้ยทำไมรถดับเองอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> ตัวอื่นก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ ทั่วไปครับเหมือนพวก ดันรางกล่องดันราง ECU ที่เขาใช้กันทั่วไปก็อันนี้ก็เพิ่มความมั่นใจในการขับเพราะว่าเวลาเราแซงเนาะรถออโต้ของ Isuzu มันออกตัวช้าครับ
อัตราเร่งจะมาดี
ใช่อันนี้คือเหยียบปุ๊บเนี่ยรอบจะดีดฟึดฟึดเลยก็ ECU ก็จะตั้งได้อยู่ประมาณ10 12 13 step นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เคยตั้ง step ที่แรงๆสุดนะฮะ คือใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยล้อฟรีได้เลยครับ
อื
<laughs> ออกตัวแรงมาก
ม
ล้อฟรีได้ ก็มีประโยชน์ซื้อไม่ได้มาซื้อมาแต่งว่าเอาแรงเอาเวลาขับแซงเรามั่นใจเราก็สบายใจปลอดภัยนะครับหรือว่าอุปกรณ์พวกตัว
อืม
Timer ต่างๆก็มีประโยชน์เนาะเอาใช้ส่วนใหญ่คือแต่งจริงๆก็ชอบแรงด้วยแหละแต่เราจะบอกแฟนอีกแบบนึงนะครับว่าเอาให้มันประโยชน์ <laughs> ซื้อมาเพื่อเป็นประโยชน์นะครับแต่เราไม่บอกว่าเรื่องแรง <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ซื้อนะครับแต่ทางผบ.จะไม่อนุมัติงบนะครับก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ <laughs> เวลาจะใช้
อืม โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณพี่เอนะครับที่
ครับ
มาพามาดูอุปกรณ์แต่งรถดีๆนะครับผม
โอเคครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่องอะไรนะครับ <laughs> จิ๋ว 88นะครับจิ๋ว88ฝากด้วยนะครับผม
ช่องจิ๋ว88 HP ครับผม ครับฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆในการไปถ่ายนะครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม
ครับ